สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวกับประสบการณ์หลังจากที่พีทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว Oppo Pad SE ใน 1 เดือนตัวนี้กับแท็บเล็ตที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Oppo พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 4,490 บาทนะครับจากราคาเต็มคือ 5,990 บาทนะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับผมมาดูว่าหลังจากพี่ทำการใช้งานมาเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของตัวดีไซน์นะครับ ตัวดีไซน์ของบอดี้ฝาหลังมีความสวยงามจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมตัว Oppo ที่ทำตัว Pad SE ออกมาได้น่าสนใจพอสมควรนะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าตัวบอดี้ในการจับและวัสดุก็ถือว่ามีความแข็งแรงจริงครับ อันนี้คือปุ่ม power นะครับ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็ลำโพงให้มา 4 ตัวแล้วผมตัวนี้ 1 ตัว 2 ตัวนะครับผม 3 ตัว 4 ตัว ซึ่งถือว่าให้เรามาเพียงพอในการใช้จริง พร้อมพอร์ต Type C นะครับนี่ อันนี้ดีไซน์ผมตัวนี้พร้อมกับตัวบอดี้น้ำหนักให้มา 530 กรัม ถือว่าในการจับในการพกพาตัวนี้ก็ถือว่าพกพาได้ง่ายครับ พร้อมด้วยความบางให้มาบางจริงครับ บางเพียง 7.39 มิลลิเมตรส่วนตัวถือว่าทำความบางออกมาได้อย่าง perfect มาก พี่ชอบบอดี้อ่ะ รู้สึกงานประกอบมันมีความแบบหนักแน่นมีความแน่นหนาจริงครับตัวนี้นะ นี่บอกเลยว่า work จริงครับในการดีไซน์ของตัวเครื่องผมวันนี้มาพร้อมกับตัวแรม4 กิกบวกเพิ่มอีก4 กิกกับความจุ 118 กิกส่วนตัวใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอนี้พร้อมกับหน้าจอให้เรามาเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้ว หน้าจอ Full HD Plus ครับ ความคมชัดสับพีนะถือว่าให้มาดีพอสมควรผมตัวนี้มองมุมไหนหน้าจอก็สีสันสดใส พร้อมกับ refresh ในการทัดมาให้มาคือ 90 เฮิร์ตซ์ผมปรับเป็น 60 ได้ปรับเป็น 90 ได้ พร้อมกับตัว Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 ให้เราเรียบร้อย พร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน5 ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาคลื่น Wi-Fi นะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวเสียงก็สามารถปรับตัว Equalizer ของตัวเสียงได้ ตัวนี้ปรับเป็น Smart โรงละครเกมหรือว่าเพลง ซึ่งให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ พร้อมกับตัวปรับตัวหน้าจอปรับเป็นธีมมืดธีมสว่าง ตัวนี้ก็ถือว่า Oppo ใส่ใจมากครับ แล้วก็นี่ครับปรับตัวอัตรา refresh ปรับเป็น สูง 90 หรือว่ามาตรฐานคือ 60 เฮิรตซ์ครับ ถือว่าในการปรับให้เรามาปรับง่ายนะผมตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้ขอชื่นชมว่าแอปนี้สามารถทำการใช้ตัวโค้ดแอปหรือว่าการใช้งานโค้ดแอปพลิเคชันตัวนี้ก็มีให้เราเพียบพร้อมนะครับ ถือว่าโอเคมากมุมมองพีแล้วผมตัวนี้มาพร้อมกับตัวที่เป็นแบตเตอรี่ให้มาก็ถือว่าเยอะจริงครับ 9,340 มิลลิแอมป์พร้อมกับตัว Super Volt Charge ให้เรามาถึง 33 วัตต์ ก็ถือว่าในการ fast charge มีความรวดเร็วจริงครับตัวนี้นะตัวนี้ผมมาพร้อมกับ CPU ที่มีความเร็วความแรงจากค่าย MediaTek ก็ตัว Helio G100 ครับผมตัวนี้นะ พร้อมกับตัวกล้องหน้าให้มา 5 ล้าน กล้องหลัง 5 ล้าน สไตล์ของเจ้าตัว Oppo นี้สีสันของกล้องบอกเลยว่าให้มาเพียงพอจริงครับ อันนี้คือ UI ในการตั้งค่านะครับ ก็ถือว่าง่ายดายจริงครับตัวนี้นะนี่ครับผม อันนี้พีก็ใช้กับตัว Android 15 หรือว่าตัว Color OS 15 ของตัว Oppo Pad SE นะครับนี่อันนี้ความไหลลื่นของหน้าจอผมก็จะมีสีสันที่มีความสวยงามนะครับผม ซึ่งพีขอชื่นชมในตัวนี้สีสันหน้าจอสวยงามจริงครับ นี่อันนี้พร้อมกับตัว Netflix Support เป็น L1 ให้เราผมเรียบร้อย ก็ถือว่าโอเคจริงครับ พีทำการใช้งานในการตัดต่อรูปภาพผ่านแอป Canva ก็ถือว่ามีความลื่นไหลจริงครับในการกดในการ Support ของแอป Canva นะครับนี่ผมสำหรับใครต้องการใช้แอป Canva บอกเลยว่าตัวนี้ทำงานเนาะถือว่าโอเคมากครับ ซึ่งพีก็นำมาทำงานก็ถือว่าโอเคมาก UI เหมือนกับตัวคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งเครื่องผมตัวนี้ให้เรามาก็ถือว่าโอเคจริงครับสำหรับตัวฟังก์ชันของตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมตัวนี้สามารถทำการใช้งานในการแบ่งหน้าจอ ซึ่งพีชอบในการใช้ซอฟต์แวร์ของตัวนี้มาก รู้สึกว่าตัวซอฟต์แวร์ใช้งานได้อย่างง่ายจริง เช่น หน้าต่างลอยตัวนี้ก็มีให้เราเพียบพร้อมผมถือว่าโอเคมากกับฟังก์ชันของตัวหน้าต่างหรือว่าตัว Multi Window หรือว่าใช้งานในการมุมมองแบบแบ่งส่วนหรือว่าการแบ่งหน้าจอตัวนี้ก็มีให้เราเพียบพร้อมนะครับ ซึ่งก็ support กับแอปพลิเคชันที่รองรับนะครับนี่ถือว่าโอเคมากครับผม อันนี้คือฟังก์ชันของการแบ่งหน้าจอ หรือว่าแนวตั้งผมตัวนี้ก็สามารถทำการแบ่งได้ด้านบนด้านล่างก็ถือว่าทำการบ้านออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่พีทำการใช้งานมานะครับ บอกเลยว่า work จริงครับนี่พีชอบสีสันของตัวนี้มาก มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรหลังจากพีไปสัมผัสมา สีสันของกล้องก็ถือว่ามีความสวยงามสไตล์ของตัว Oppo เลยครับผมตัวนี้กล้องหน้าให้มา 5 ล้าน กับกล้องหลัง 5 ล้านมี auto focus นะครับ ก็ถือว่าสีสันให้มาดูดีมาก แล้วก็กล้องหน้าสามารถถ่าย portrait หน้าชัดหลังเบลอด้วย ซึ่งถือว่าโอเคมากสำหรับพีหลังจากที่พีทำการใช้งานมานะครับผมตัวนี้นะ นี่บอกเลยว่า work จริงครับ อันนี้คือสีสันของตัวกล้องหน้านะครับ ให้ดูเลยว่าภาพที่ได้มาก็ถือว่าคุณสมบัติของภาพก็ถือว่าโอเคแหละสำหรับพีผมตัวนี้นะครับ นี่เห็นว่าสีสันในการเก็บ detail ของวัตถุบริเวณด้านหน้าของเราแล้วก็ด้านหลังของวัตถุ ก็ถือว่าในการจับโฟกัสถือว่าดูดีพอสมควรของตัวนี้นะ ซึ่งพีก็ไปสัมผัสมาในการถ่ายรูปธรรมชาติในการถ่ายรูปแบบ relax ก็ถือว่าตัวนี้เพียงพอจริงครับ อันนี้พีทำการพกพาไปใช้งานสถานที่จริงนะครับ นี่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับผม สีสันดีมากครับผมตัวนี้นะ บอกเลยว่า work จริงครับ ภาพดูดีนะผมตัวนี้นะครับ นี่ก็ว่าเป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ ตามสไตล์ของตัว Oppo ไม่ว่าจะเป็นตัวมือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะครับ ก็ถือว่า work จริงครับสำหรับตัว Oppo ทำ ROM ออกมานะครับ มาดูว่าลำโพงตัวนี้ลำโพง 4 ตัวเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ พี่ผมจะขอทำการเปิดตัวลำโพงให้ชมเลยครับว่าเฮ้ยเสียงมันเป็นไงลำโพง 4 ตัวเสียงจะดีครับผมไหม ซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาเสียงก็ถือว่ามีคุณภาพจริงครับนี่มาดูว่าลำโพงเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งพีก็จะขอเปิดตัวลำโพงในการปรับเสียงสูงสุดเลยนะครับ นี่พี่ขอเอานี่ครับผมเปิดเสียงสูงสุดเลย
Even when you feel slow, you can still go.
คือบอกเลยว่าขนาดพีอยู่ไกลนะครับผมตัวไมค์มาดูว่าถ้าเราเอาไมค์ไว้บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องเสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
บอกเลยว่า the best มากครับ กับแท็บเล็ตที่เรทราคา 5,000 แต่ทำลำโพง 4 ตัวออกมา มีเสียงเบสเสียงกลางได้อย่างกังวานจริงครับ อันนี้พี่ขอเชิญเลยว่าเสียงเบสออกมาเหมาะสมผสมผสานกับเสียงกลางเสียงแหลมได้อย่างลงตัวจริงครับ ใครหาแท็บเล็ตที่เสียงคุณภาพดี ผมว่าเจ้าตัว Pad SE ตัวนี้น่าสนใจจริงครับสำหรับการรับชมตัววิดีโอตัวนี้ support คือ 2K 60 เฟรมนะครับ มาดูว่าสีสันของหน้าจอจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หน้าจอผมตัวนี้ก็ถือว่าสีสันมีความสวยงามจริงครับ skin tone ก็ถือว่าให้เรามาได้อย่างเพียงพอจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมในเรื่องของหน้าจอนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอในการ support ในการดูหนังฟังเพลง ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้จริงครับ ตัวนี้เนาะมุมมองพีหลังจากพีเล่นเกมมาสับเกมเนาะสับ CPU Helio G100 เกมตัว ROV ครับ พี่ปรับเป็นสูงสุดบอกเลยว่า touch กดตัวนี้คือ work จริงครับ มีความ smooth ในการกดในการ touch จริง แล้วก็ touch กดง่ายจริงครับผม Oppo ทำออกมา perfect จริงครับ เกม Free Fire เนาะปรับอันกลางๆ ไปหาต่ำก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ เกม Genshin Impact ครับผมตัวนี้ปรับกลางๆ ไปหาต่ำก็ถือว่าเล่นได้อย่างเพียงพอจริง เกม PUBG Mobile เนาะพี่ปรับเป็นกลางๆ ไปหาต่ำก็ถือว่าเพียงพอครับ ตัวนี้ CPU ผมตัวนี้เหมาะกับการปรับไปหาแบบกลางๆ ไปหาต่ำก็ถือว่าเพียงพอ แล้วก็จัดการแบตครับผมตัวนี้จัดการแบตดีมากว่าแบตให้มาเยอะจริงครับ ตัวนี้ 9,340 มิลลิแอมป์ผมตัวนี้เนาะก็ถือว่าในการ fast charge ก็ถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับ หลังจากพี่ทำการใช้งานมา ตัวนี้บอกเลยว่าแท็บเล็ตที่ใช้งานได้ดูดีมากครับผมตัวนี้พร้อมกับตัว Android 15 เวอร์ชันเต็มสามารถโค้ดแอปได้สามารถใช้งาน Multi Window หรือว่าเป็นจอให้เราด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแหละมุมมองพีลำโพง 4 ตัวก็ถือว่าเสียงดังฟังชัด เกินคุ้มเกินค่าตัวผมกับงบ 4,490 บาท แถมมี AI ของ Google ด้วยมี Gemini ให้เราด้วย ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์นะครับผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้า ตอนนี้โปรโมชั่นเยอะนะครับผมบางครั้งเนาะ